นภา1ดาวเทียมทัพฟ้าไทย ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ภารกิจลาดตระเวนและเฝ้าตรวจทางอากาศ พร้อมตรวจการพื้นที่ในประเทศด้านความมั่นคง เมื่อวันที่ 3 กันยายน พลอากาศโทพงศักดิ์ศรีมาชัย โฆษกกองทัพอากาศกล่าวว่า จรวดเวกาเที่ยวบิน VV16 ของบริษัท Ariane Space ได้ทำการยิงนำส่งดาวเทียมเวลา 8:51 น.ตามเวลาประเทศไทย จำนวน 53 ดวงจาก 13 ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีดาวเทียมนภา1ซึ่งเป็นดาวเทียมเพื่อความมั่นคงดวงแรกของกองทัพอากาศรวมอยู่ด้วย โดยปล่อยจรวดจากโกเอนาสเปซเซ็นเตอร์ที่เฟรนช์โกเอนาดินแดนของฝรั่งเศสที่ตั้งอยู่ทางตอนบนของทวีปอเมริกาใต้ พลอากาศโทพงศักดิ์กล่าวต่อว่าสำหรับดาวเทียมนภา1เป็นดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศที่ยิงขึ้นสู่ชั้นอวกาศ เป็นดาวเทียมขนาดเล็ก ซึ่งจะโคจรในวงโคจรรอบโลกระดับต่ำ มีภารกิจในการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจทางอวกาศสำหรับการตรวจการพื้นที่ในประเทศที่จำเป็นต่อการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง โดยการยิงดาวเทียมนภา1ในครั้งนี้ทำให้กองทัพอากาศมีครบทั้ง 3 โดเมน คือ Air Domain Cyber Domain และ Space Domain เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนกองทัพอากาศตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ 20 ปี นอกจากนี้กองทัพอากาศยังสามารถใช้ขีดความสามารถของดาวเทียมในการสนับสนุนงานด้านบรรเทาสาธารณภัยของประเทศ เช่น การดับไฟป่า และการสนับสนุนข้อมูลแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งในระดับประเทศ ทั้งนี้กองทัพอากาศตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติทั้งด้านการทหาร เศรษฐกิจ สังคม และจิตวิทยา และนับเป็นผลประโยชน์ของชาติในการนำพื้นที่อวกาศเข้ามาเป็นพื้นที่ปฏิบัติการที่สามารถช่วยสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศนั่นเอง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปสไตล์ข่าวแบบนี้อีก ก็บอกได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ